ครับสวัสดีครับ FC ช่องเสี่ยดาพารวย JO2 Official นะครับวันนี้เรามาที่ ซีคอนสแควร์นะฮะ มาที่ตลาดคลองถมครับซีคอนสแควร์นะฮะ มาร้านเก่า ขาประจำครับคือร้านเครื่องหนัง นะ handmade เครื่องหนังนะเป็นฝีมือคนไทยนะคนไทย ครับเดี๋ยวมา ดูฝีมือครับตอนนี้นะฮะน้าในช่างเรายัง ทำ product อยู่นะครับมาดูครับว่า product นั่นคืออะไรครับ นะเข็มขัดนะฮะ เข็มขัดนะเป็นคอลเลคชัน ที่สวยงามนะครับ นะ คอลเลคชันที่สวยงาม นะ ใช้ เดินตะเข็บและฝังลายเนี่ยฝังลายนะครับเดี๋ยวก็ ลงเชือกเย็บลายนะครับ <coughs> ยงเชือกเย็บลาย และมีการ แกะขึ้นลายนะครับมีการแกะขึ้นลาย นะ ร้านอยู่ที่ตลาดคลองถมนะครับตลาดคลองถมซีคอนสแควร์นะครับซีคอนสแควร์ นะฝั่งคลองถมนะ เดี๋ยวเรา ดู product กันนะเดี๋ยวค่อยก็คุยกับ <coughs> นะเจ้าของร้านนะครับ นะ เดี๋ยวเรา ดู product กันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ
สดเลยพี่
ครับมีทั้ง กระเป๋านะซองโทรศัพท์ปลอกโทรศัพท์ครับซองปงซองปืนนะครับเข็มขัดกระเป๋าหนัง นะครับหมวกหนังนะครับนี่คือคอลเลคชันที่ นะเป็นงาน handmade นะ งาน handmade ล้วนๆนะครับ นะ นะ สายคาวบอยนะครับสายคาวบอยนะยุค วัยรุ่นยุค 90 นะ ยุค 90 นะ70 80 90 นะครับคอลเลคชันนี้ นะครับเครื่องหนังนะ กางเกงลีวาย ริมแดงนะครับ ริมแดงนะ ดูเข็มขัดนะคอลเลคชันที่สวยงามนะครับ เป็น FC ของเสี่ยดาพาลุยนะครับใครจะมาอุดหนุนนะ ก็มาที่ ล็อก 4นะฮะ สะพานตลาดคลองถมนะครับตลาดคลองถมซีคอนสแควร์นะซีคอนสแควร์ นะครับ นะวันนี้ไม่ได้อยู่ร้านคนเดียวครับก็ยังมีส่วนของครับแฟนคลับ นะเข้ามา ทำ product นะของที่ชื่นชอบของที่นั่นคือกระเป๋านะครับในคอลเลคชันที่สวยงามนะ เนี่ย เป็นคนคอเดียวกันนะครับ นะคนคอเดียวกัน นะเพื่อความประทับใจฮะ ต้องทำเองนะครับต้องมีส่วนร่วมในการออกแบบ นะ ในการออกแบบ นะร้านนี้ครับทำเครื่องหนังทั่วประเภทนะครับ เป็นงาน handmade ล้วนๆ นะทำงาน handmade ล้วนๆนะครับ จะให้ช่วยออกแบบหรือมาออกแบบด้วยกันนะครับ หรือจะให้ออกแบบให้นะ ร้านนี้ทำได้ทุกอย่างครับ ทำได้ทุกอย่าง นะ ก็จะเหลือช่างไทย ไม่กี่ท่านแล้วนะครับ ในฝีมือที่ทำเครื่องหนังเนี่ยนะครับ ที่ยังคงอนุรักษ์เรื่องของงาน หนังนะครับ สายหนังดิบครับหนังฟอก หนังดิบหนังฟอกนะครับหนัง handmade นะครับ มาตัดตั้งแต่กรรมวิธีแรกจนถึง ทำสีขึ้นสีย้อมสีนะครับ ครบเลยทีเดียวนะครับ หัว มีหัวหลากหลายนะครับ ที่ ให้ FC ได้สัมผัสและลิ้มลองนะครับในคอลเลกชันนะครับนะเสี่ยดาพาลุย JO2 Official ก็เข้ามาเยี่ยมแล้วก็เข้ามานะ รับความรู้นะครับ ก็คือมาเอาความรู้นะเพราะเราชอบในสายนี้นะครับ เราชอบในสายนี้ นะเราชอบในสายนี้ นะมาดูด้านนี้ครับนะกระเป๋าซองหนังฮะกระเป๋าสะพายนะครับ กระเป๋าสะพาย นะคอลเลคชันนะครับนะเดิมๆครับกระเป๋าที่คุณพี่เขา ทำเมื่อกี้ก็เป็นแบบนี้นะนี่คือเดิมๆครับหนังเย็บ หนังเย็บหนังปะนะหนังเศษ นะครับ ขึ้นรูปนะขึ้นรูปนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะดูฝีมือที่ทำเสร็จแล้วนะครับ จะได้ความสวยงามและเป็นสไตล์นะเป็นสไตล์ นะเป็นสไตล์นะครับ ครับ ร้านนี้อยู่บริเวณตลาดคลองถมนะครับ มาให้ดูบริเวณรอบๆนะครับ คือ เสาล็อกที่4นะครับเสาล็อกที่4นะครับนี่ร้านเดียวใน คลองถมซีคอนสแควร์นะครับคลองถมซีคอนสแควร์ นะ นี่ครับ นะ เดี๋ยวมาดูครับตอนนี้ขึ้นหนัง รอบครับเย็บรอบครับได้1รอบแล้วครับนะเราจะเย็บถึง2รอบเลยทีเดียวนะครับ2รอบนะครับ เพื่อความเป็นคลาสสิก นะความเป็นคลาสสิก นะเป็นการเพิ่มมูลค่า ของกระเป๋านะแต่ครับมูลค่ามันเท่าครับอยู่ที่ความประทับใจครับที่ได้ออกแบบเองและก็ได้ ลงมือทำเองนะ ที่เขาชื่นชอบในศิลปหัตถกรรม นะการทำเครื่องหนัง นะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะครับส่วนของนายเจ้าของร้านนะครับ นะนายเจ้าของร้านนะครับทำไปด้วยนะครับ สัมภาษณ์ไปด้วยนะครับนะ FC ที่อยากเข้ามาอุดหนุนและออกแบบนะครับ คนที่มีความชอบในสายนี้ นะ ก็มาอุดหนุนครับที่คลองถมนะ ชั้นล่างซีคอนสแควร์นะครับชั้นล่างของซีคอนสแควร์นะ นะเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์เลยนะครับสวัสดีครับคุณอาคร
ครับสวัสดีครับสวัสัดีครับผม
บสวัสดีครับนะครับ นะ
เข้ามาหากันได้นะครับ
ครับ นะ <coughs> คุณน้าชื่ออะไรครับ
ผมลิทเลเทอร์ลิท
นะ
เลเทอร์คือหนัง
<coughs> เลเทอริสนะครับเลเทอริสนะนะ
อยู่สายสี่นี่แหละ
นะ
เราอยู่ที่นี่มา7 ปีแล้ว
ครับมา
แล้วก็อยู่ฝั่งนู้นมา25 ปีแล้ว
5 ปีนะครับ
อยู่ด้วยใจรักครับมีความสุขมาก
นะ
ที่ได้ทำงานพวกนี้มา
นะครับนะ
ทำไปแจกไปขายไป
ทำใจแจกขายไปนะครับนะ
ครับมีไปเป็นความสุขแขนงหนึ่งที่รู้สึกว่ามีความสุขที่ได้มาทำงานแนวนี้
นะ นะครับ ครับนะ
มา40 ปีแล้ว
มา40 ปีใช่ครับนะครับ
เรื่องหนังนั้นผมพอรู้ครับแต่เรื่องเจ้าชู้ผมไม่เคยรู้เรื่องเท่าไหร่เรื่องหนังปรึกษาได้ครับ
นะครับ เรื่องหนังปรึกษาได้นะครับ
ครับผม
นะครับดังนั้นก็มาอุดหนุนครับนะเลตริสนะครับ product เรามีอะไรบ้างครับตอนนี้
ก็มีนี่การตอกลายพอนี้ตอกลายเสร็จใช่ไหมครับพอแล้วก็เราก็มาลงสี
ครับตอกลายครับ ครับมาลงสีขึ้นลายใช่ไหมครับ
ขึ้นลายเนี่ยครับพอขึ้นลายเสร็จเนี่ยเราก็ลงเหรียญเข้าไปมันเกิดความมีความรู้สึกแบบมีความ
ขึ้นลายนะฮะ ครับ ครับ
เป็นแมนเป็น country
ครับ
มันยังนึกถึงอดีต
ครับเรามาดูครับส่วนของ ขั้นตอน การผลิตนะครับ
ได้ครับ
นะครับ เป็นการ เคาะขึ้นลายนะครับเย็บหมุดนะครับเดี๋ยวให้น้าอธิบายนะครับว่าเรา ผลิตด้วยขั้นตอนไหนครับจากการ ตัดหนังมาแล้วครับนะเชิญครับ
สวัสดีครับ อันนี้เริ่มแรกเลยคือตัวนี้ครับเราตัดหนังอย่างนี้มาเสร็จอันนี้คือหนังฟอกฝาดสีธรรมชาติ แล้วเราก็มาดันนะครับมาตอกลายลายนี่เราไม่ได้เม้นเขียนขึ้นมาเองมันมาจากเซนส์และมันสมองที่ มันสั่งขึ้นมาให้ขึ้นลายเองและการตวัดลาย ผมจะทำแนวลายเกี่ยวกับแนวแบบแนวเมโสโปเตเมียลายถ้ำ ลายดึกดำบรรพ์ ผมไม่ชอบลายที่มันออกมาเป็นสากลเพราะว่าผมชอบอะไรที่มันลึกและมีมนต์ขลังอันลึกซึ้ง สำหรับคนที่ชอบงาน artist เนี่ย ผมกลับมาทำยังไงก็ไม่เหมือน ไม่เหมือนแน่นอนยังไงก็ไม่เหมือนซึ่งผมทำเองแต่ก๊อปงานตัวเองก็ไม่มีสิทธิ์ไปไม่มีทางเหมือน
ไม่เหมือนครับ ฮะครับ
เพราะว่างานพวกนี้มันจะมีแค่เส้นเดียวในโลกมนุษย์เราแน่นอน ถ้าคุณต้องการที่จะเป็นหนึ่งเดียวในโลกแล้วก็ มาปรึกษาเรา
ต้องมาที่นี่ครับ
ต้องมาที่นี่
ต้องมาที่นี่
ต้องมาที่นี่แล้วคุณบอกคอนเซ็ปต์ว่า คุณต้องการสิ่งใดคุยกับเราแล้วเราจะศึกษาจิตวิญญาณของคุณแล้ว ออกมาเป็นภาพที่ ที่อุปนิสัยของคุณชอบอะไร ผมจะดึงตัวนี้ออกมา
ครับจากการเขียนลายแล้วครับที่เห็นเป็นคอลเลกชันที่เป็นสีสีด้านนู้นครับ
ให้คุณเห็นเลย อันนี้ลงลายแล้วเสร็จใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มานี่เมื่อเราลงสี แล้วลายมันขึ้นเลยเห็นไหมฮะ
เป็นลายสวยมากครับละเอียดมากครับ
ลายมันจะดันขึ้นมา แล้วเราก็มีเหรียญเข้ามาเพื่อ เพิ่มพริก ทำให้ดูสดใสไม่จะเป็นแกงจืดใสแล้วก็มีสี
ดูใสๆครับนะเป็น layer นะ
อันนี้สีแดง อันนี้ก็มาอีกสีหนึ่ง ทำได้สารพัดสีถ้าคุณต้องการบอกแค่เพียงบอกเราเท่านั้นนะครับ ทุกอย่างก็ตามจิตวิญญาณที่คุณต้องการ
นะครับโอเคครับนี่คือการทำเข็มขัดและเครื่องหนังนะครับสำหรับท่านที่จะเข้ามาอุดหนุนครับก็ยินดีครับหรือมาติดต่อที่เบอร์โทรครับร้าน
เบอร์โทรเลยครับเบอร์โทรนี่เลย
เครื่องหนังนะครับร้านเครื่องหนังนะครับถ้าท่านที่ยังไม่สะดวกเข้ามานะครับ ร้านสั่งทำเครื่องหนังครับงานทุกชนิดครับ นะฮะ รีด leather นะครับรีด leather นะครับดังนั้นก็เข้ามานะครับตลาดคลองถมซีคอนสแควร์นะครับดังนั้นก็ ในคลิปนี้ครับเสี่ยดาพาลุย JO2 Official นะครับ
อย่าลืมนะครับ ผมคอยคุณอยู่
ขอจบคลิปได้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับคุณน้าครับครับสวัสดีครับ